สวัสดีค่ะ อ้อมนะคะ วันนี้อ้อมจะมาเยี่ยมชมบ้านหลังหนึ่งนะคะตรงใจกลางเมืองจังหวัดตรังนะคะ อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลตรังนะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้ตลาดนะคะ ไปมาเดินทางสะดวกค่ะเดี๋ยวเรา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าไปดูบ้านกันดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าบ้านเดี๋ยวให้ดูรอบหน้าบ้านก่อนดีกว่านะ ตรงลานบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ จะ ใช้เป็นสำหรับการเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าแล้วแต่เลยนะคะสะดวกมีพื้นที่บริเวณสามารถจอดรถได้2คันนะคะ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ โอเคค่ะตามเข้ามาเลยค่ะ
บายบาย
ตรงนี้จะเป็นมุม ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ
บายบายค่ะ
ก็ในบ้านเนี่ยก็จะมีโซฟานะคะ2ตัว แล้วก็มีทีวีเรียบร้อยเลยนะคะทั้งเซ็ตทั้งชุดนี้ก็คือ
ฉันล็อกประตู
ติดกับบ้านเลยนะคะ ก็คือเจ้าของไม่เอากลับนะคะ มี air conditioner 1ตัวนะคะโคมไฟหลอดไฟแบบดูดีเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปดู ห้องครัว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทานข้าวนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือเราอาจจะใช้ เป็นแล้วแต่เราจะสะดวกนะคะ ว่าเราจะใช้ประโยชน์ตรงส่วนพื้นที่ว่างตรงนี้ยังไงนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ทางบันไดโอเคนี่นำเสนอนะคะ มีห้องเก็บของตรงด้านล่างนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของเราสามารถเก็บของพวก ไม้กวาดหรือว่า เครื่องทำความสะอาดอะไรในบ้านของเรานะคะ สามารถเก็บไว้ในห้องเก็บของนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งบางบ้านเนี่ยไม่มีนะคะ ตรงนี้คือแบบ แล้วก็ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำชั้นล่าง1ห้องนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ โอเคเลยนะคะ เป็นชักโครกนะคะ แบบเป็นชักโครก แล้วก็ เนี่ยนะคะโต๊ะตัวนี้ก็คือคุณจะได้ชุดนี้ไปเลยนะคะ มีทั้งโต๊ะแล้วก็เก้าอี้เป็นแบบไม้นะคะ โอเค ยังสามารถใช้งานได้ดีเลยนะคะต่อไป ตรงนี้มีหน้าต่างระบายเรียบร้อยเลยนะคะผ้าม่านนี้ก็คือ ผ้าม่านอย่างดีเลยนะคะ ได้ไปเลยนะคะชุดนี้ ต่อไปนะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัว อันนี้ห้องทานข้าวนะคะ อันนี้ห้องครัว ห้องครัว ก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะสำหรับจะวางหม้อหุงข้าวหรือว่าแล้วแต่เครื่องครัวของเรานะคะ ตู้เย็น เครื่องนี้ ฟรีเอาไปเลยค่ะอันนี้ได้ติดบ้านไปเลยนะคะ มีแบบสอง ชั้นสองฝาก็คือแบบแช่แข็งแล้วก็ช่องฟรีซด้านบนนะคะ ทีนี้เคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นแบบ แบบเล็กแบบครัวเล็กนะคะก็สามารถล้างแก้วหรือว่าอาจจะล้างจานได้อันนี้แบบเล็กนะคะแล้วก็มี เป็นชุดเราจะวางจานวางช้อนตัวนี้ก็ได้ไปด้วยนะคะ ทีนี้ โอ้ my god มีเครื่อง Coway ค่ะ Coway คุณได้เครื่องนี้ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่ะ เครื่องทำน้ำคุณได้ไปเลยค่ะอันนี้นะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะสามารถ มีระบบทำน้ำ น้ำร้อนหรือว่าเย็นนะคะตรงนี้นะสุดยอดนะคะได้ไปเลยนะคะเครื่องนี้ต่อไป ห้องซักล้าง อันนี้นะคะ ห้องซักล้าง ถ้าเกิดว่าตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นมันเล็กไปสำหรับเรานะคะเราก็สามารถ สร้าง หรือว่าทำใหม่ขึ้นมาเป็นเคาน์เตอร์ครัวของเราก็ได้ครัวด้านนอกนะคะแล้วก็อาจจะ ตรงนี้ก็อาจจะวางเครื่องซักผ้า แล้วก็มีที่ซักล้างอะไรเรียบร้อยนะคะ ให้ดูเลยมุมกว้างอยู่นะคะ ยังสามารถทำเป็นครัวด้านหลังอีกได้เยอะเลยนะคะ แค่มาทำความสะอาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ สุดยอดค่ะ แล้วก็ที่นี่บรรยากาศดีด้วยนะคะไม่มีแบบเสียงรบกวนหรือว่าวิ่งรถวิ่งผ่านไปมาให้เสียงดังนะคะเงียบสงบมากๆ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้น2นะคะอันนี้ชั้น ที่1นะคะ ตามมาเลยค่ะ ชั้น2นะคะตามขึ้นมาเลยชั้น2ก็จะมีไฟอะไรนะคะอันนี้ก็อะไรนะคะ ปิดประตูก่อน แต่ นี่ค่ะอากาศยามบ่ายแสงแดดแบบ ส่องเข้าถึง แล้วก็ นี่นะคะที่นอนขนาด5 ฟุตหรือ6 ฟุต 5 ฟุตนะคะได้ไปเลยค่ะที่นอนพร้อมเตียงนะคะ แล้วก็ผ้าม่าน นี้ก็คือได้ติดบ้านไปเลยนะคะ จะเปิดรับแสงหรือว่าจะปิดนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ชุดนี้ ก็ อยู่ในชุดนี้นะคะ ชุดตัวบ้านเลยนะคะ ได้ติดบ้านเลยนะคะ <laughs> มีเด็กด้วย <laughs> อันนี้นะคะ
อะไรอยู่ในห้องน้ำ
ไปปานเบาๆนิดนึงลูก ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ได้ไปเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้า นะคะ ยังใช้งานได้ดีนะคะ ทั้งสองฝั่ง ไม่ใช่ได้แค่ตู้เดียวนะคะ ได้ถึงสอง ตู้ ใครจะมีคุณผู้หญิง <laughs> ที่ว่ามี เสื้อผ้าเยอะนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะสองตู้แบบจุใจมีชั้น เก็บ เรียบร้อยเลยนะคะ และก็ที่สำคัญห้องน้ำใหญ่นะคะอ๋อ มี air conditioner อีกหนึ่งตัวนะคะใน ห้องนอนใหญ่นะคะ ที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็ไม่ต้องไปใช้ร่วมกับ ห้องอื่นนะคะ ซึ่งมีในตัวเลย เป็นแบบชักโครกเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญ มี อ่างล้างหน้าอันนี้นะคะ มีแบบเป็นแบบชักโครกแล้วก็ที่สำคัญ มี เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถใช้เครื่องทำน้ำอุ่นได้วันไหนฉันจะอาบน้ำเย็นก็ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้ ดีนะคะ อยู่ในสภาพที่ดี ห้องนอนใหญ่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีระเบียงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมาเปิด ออกไปให้ดูนะคะ นิดนึงนะคะ นี่ นะคะ มีระเบียงด้านหน้านะคะ ถ้า สามารถ
หมา
ถ้าเกิดว่า อยากนั่งชิลๆรับลมยามเย็นก็สามารถ นั่งได้เลยนะคะอาจจะปาร์ตี้เล็กๆสองคน ก็ยังได้เลยนะคะ
หมา เป็นอะไร
โอเคนะคะ มาแล้วลูก
หมาเป็นอะไร
โอเคนะคะ
ฉันปิดข้างนอกก่อน
ไป
แล้วฉันจะไม่ไปหรอก
ต่อไปเดปันพาไปดู ห้องนอนอีก ตรงนี้ระหว่างทางเดินจะไปอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็คือ ห้องนอนที่สองนะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำตรงระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็สามารถ มาใช้บริเวณตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบระบบชักโครกเหมือนกัน แล้วก็ระบบฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นได้ด้วยนะคะ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นในตัวด้วยนะคะ ต่อไป ห้องนอนห้องที่สองนะคะห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กเดี๋ยวขออนุญาตเปิดม่าน ผ้าม่านนี้ก็คือได้ไปเหมือนกันนะคะ ได้ไปในชุดนะคะ อันนี้มีเป็นเบาะนะคะ มีปลั๊กไฟเรียบร้อยมีตัว ต่อทีวีได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระเบียงเล็กๆตรง หลังห้องนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากเปิดระบายหรือว่าออกไปชมวิวแนววิว ดูเสียงฟังเสียงนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ออกมาริมระเบียงได้นะคะ รับลม แล้วก็มี แอร์ด้วยนะคะ ห้องนี้มีแอร์ด้วยนะคะ มี air conditioner อีกหนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้ ที่อ้อมพาชมเนี่ย แอร์ทั้งหมด3ตัวแล้วนะคะ ห้องนั่งเล่น ห้องนอนใหญ่ แล้วก็ห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กนะคะ ตอนนี้แอร์3ตัวแล้วนะ อยู่ในชุดนี้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวมาเปิดไฟมาเปิด ผ้าม่าน อันนี้ เป็นห้อง อาจจะเป็น ห้องเล็กกว่าห้องที่สองนิดนึงนะคะ เราอาจจะเป็นห้องนอนของเด็กก็ได้ หรือว่าจะใครจะทำเป็นห้องพระก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบ น่าจะเป็นแบบ ของเดิมก็คือมีเลยนะคะในชุดเป็นน่าจะเป็น ห้องพระแล้วก็มีแอร์ให้ด้วยอีกหนึ่งตัว ตกลงแอร์ทั้งหมด4ตัวแล้วนะคะ ทั้งหมดบ้านหลังนี้ก็คือมีแอร์ในตัว4ตัวนะคะ air conditioner นะคะ แล้วก็เป็นหน้าต่างอาจจะเปิดรับลมอันนี้จะเป็นห้องเล็กนะคะ นะคะ เหมาะสำหรับไว้ทำห้องนอนเด็กก็ได้ หรือว่าเป็นห้องพระนะคะเงียบสงบนะคะ มีปลั๊กไฟต่อ หรือสามารถจะต่อทีวีได้นะคะ มีตัวต่อทีวีนะคะ โอเคค่ะ ค่ะอ้อมก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ หลังจากเยี่ยมชมบ้านกันไปแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลตรังนะคะ เดินทางไปมาสะดวกอยู่ใกล้ตลาดนะคะแล้วก็ บ้านเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ขนาด3ห้องนอนนะคะ3ห้องน้ำนะ แล้วก็ มีห้องครัวนะคะ แล้วก็มีห้องกินข้าวนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่น แล้วก็ มีห้องซักล้างนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็สามารถจอดรถได้2คันนะคะ air conditioner ที่จะได้นะคะติดบ้านนะคะ4ตัวนะคะซึ่งคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้ชมคลิปนะคะ ก็คือห้องน้ำนะคะ อยู่ในตัวบ้านด้วย แค่ผ้าม่านเนี่ยค่ะทั้งหลังนี้นะคะ ราคา 40,000 บาทเชียวนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ราคา 3.4 ล้านบาท แต่ถ้าคุณมาซื้อในภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เจ้าของบ้านใจดีนะคะ ลดให้ 100,000 บาทนะคะ เหลือ 3,300,000 บาทนะคะ รีบๆนะคะ รีบมาจับจองนะคะคุณจะได้ สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ มีบ้านหลังไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวอ้อมจะพาชมแล้วก็ รอติดตามกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ